ใบ้กันขนาดนี้ก็ต้องคู่นี้แล้วละศุกร์นี้รู้ผลมาดูกันค่ะว่าช่อง 3เขาปล่อยอะไรออกมาให้เราได้ฟินกัน ก่อนจะสิ้นปี เสิร์ฟความรักจิ้นฟินส่งท้ายปี Guess Who ซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นหัวโพสต์ของ CH3 Thailand โดยระบุว่า ปีเก่ากำลังจะจบไปแต่ความฟินยังไม่หมดง่ายๆกำลังจะมาเสิร์ฟความรักให้ถึงนอกจอในเดือนธันวาคมนี้ ในอักษรย่อคือหนุ่มอและสาวนอ เห็นแค่เงาคงเดาได้ไม่ยาก เตรียมตัวใจละลายพร้อมกันได้เลยรู้กันศุกร์นี้ ใช่คนที่คุณคิดไหมนะแฮชแท็กช่อง 3ตามใจคุณแฮชแท็ก CH3 พัดงานนี้แฟนคลับออกัสน้ำฟ้าเข้ามาคอมเมนต์กันกระจาย ต่างทายว่าเป็นหนุ่มออกัสกับนางเอกสาวน้ำฟ้าธัญพัฒน์แน่นอน แฟนคลับออกัสน้ำฟ้าเตรียมเฮดังๆ เพราะคำใบ้มันชัดเจนเหลือเกิน หนุ่มออก็ต้องออกัส สาวนอก็ต้องน้ำฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน นี่คงจะเป็นงานคู่ที่ทุกคนรอคอย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ